สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดกล่องนะคะจาก พี่ส้มนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ อยู่กับ คำแพงกับละอองดาวนะคะ กับกล่องนะคะของคุณพี่ส้มนะคะรุ่นเนาะค่ะพี่ส้มก็ได้บอกว่าส่งอหย่างมารุ่นรุ่นว่า พี่ส้มส่งอะไรมาให้เนาะ <laughs> กำลังจัดเตรียมนะคะ จัดเตรียมมันผลไม้
แทนแทนแทน
แทนแทนแทน โอ้ยไม่ใช่ของคำแพงและอองดาวแล้วของแนนนี่
ไอ้
ขนม เจ้าบ่ได้ดอกเจ้เจ้าบ่ได้ดอก
นี่
ว้า ดาวดาว
กินน้ำแน่ดาวบอก นี่ขอบคุณนะคะ ขนมอร่อยอร่อยเอาไปให้คุณตากับคุณยายเลย อ่ะ ไปให้คุณยาย ตาให้กระตอบ
ว้าย เดี๋ยวเอาไปให้ อัน ไปให้คุณตาเนาะค่ะ ให้คุณตานู่นนะคะ คุณตากับคุณยายอยู่กระท่อมคุณ
คุณพี่ส้มนะคะ
ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ส้มนะคะ
ขนมอร่อยอร่อยนะคะ ขอขอบคุณพี่ส้มนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภใหญ่ๆโตๆคือเจ๊คำแพงเลย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเนาะค่ะโชคใหญ่ลาภใหญ่รวยเขามาหาเด้อค่ะ พี่ส้มจ๋า เหงาบรรยากาศก็จะเงียบๆเหงาๆหน่อยนึง <laughs> ไอ้ขนมให้คุณตาชิมเลยว่าอร่อยไหม
ขอบคุณครับ
อ่ะซิมซิมแซ่บบอ
ร่ำรวยรวยเด้อ
โอ้ยเปิดบ่เป็นบ่ได้กินดอก
ตัวขาไว้ฟันขาไว้ตัว บ่ได้
อะไรนะคะ ต่อนะคะ ต่อต่อนะ <laughs> แกยังแกอะไรไป
บ่ได้
<laughs> ถือไว้ถือไว้กระสันให้แม่แม่เบิ่งอันทั้งผุนก่อนถือดีๆนะคะเราไปเปิดให้คุณตาซิมก่อน อันนี้คุณตาก็เคยเป็นมือวิดีโอมาก่อนเด้อค่ะ
วนนี่ไปหาเขา
บ่ชัด
น่าทานมากนะคะให้คุณตาซิมให้คุณตาซิม
เอาซิมกินนี่หลีเลย
บ่ซิมดอกกินอีหลีเลยว่าจันว่า หน้าตาคุณยายคุณยาย
อืม
นี่ค่
บอกว่า
แซ่บแซ่บ
ะ
ยายบอกส่งมาทางนี้นะเฒ่าส่งมาทางนี้นะ
เหนียว
แซ่บบ่ นึบนึบแม่นอเหนียวหนึบหนึบนะคะไส้หนึบหนึบอร่อยอร่อยเลยนะคะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บกินข้าวแล้วใหม่ๆได้กินของหวาน กินข้าวแล้วกินหวานล้างปากเพิ่นว่า
เป็นยังไงคุณยาย
อู้แซ่บหลาย
<laughs> คุณยายผมมีเขียวคุณยายแบบอันอมให้ละลายเนาะค่ะ งี้ขอแนนนี่ชิมบ้างสิ
พอแล้ว
มันจะยกขึ้น
อืมแซ่บด้วยเนาะค่ะเดี๋ยวรักไปให้ละอองดาวน้ำก่อน ขออันนึงขอให้ละออง ขอขอสองอัน <laughs> ให้ชิมมา
มันจะสุขที่มันเสมอมันเกี้ยแก่เด้อ ให้เจ้าเลี้ยงลูกแก่คือกับปูย่ำหน้าเพิ่นว่ากุกกี้เอ้ย สุขที่มันเสมอมันเกี้ยเก่าอย่าจะปูล้นเหงาย่ำเฒ่าแก่ตะล่า ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำรวย ตลอดปีตลอดไป
คุณตาให้พรเนาะค่ะ <laughs> พอ พอเวลาเอาโทรศัพท์มาให้เว้าด้านหน้าเนาะค่ะ ก็จะแบบเขินๆเว้าบ่เป็นเนาะค่ะแม่จ๋าเมื่อกี้ก็ให้พรบ่ฮู้ว่าลมก็แห้งมากคุณตาให้พรนะ ก็สาธุเนาะค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆล่ะเนาะค่ะแม่แม่จ๋า เบิ่งบรรยากาศ <laughs> ขอขออภัยนะคะ เคี้ยวหนึบนะคะเคี้ยวเพลินเคี้ยวหนึบ ให้แม่แม่เบิ่งบรรยากาศอืม ลมดีมาก <laughs> อืมค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่ส้มนะคะ ขนมหวานมีขนมแล้วก็มีอย่างอีก
นี่น้ำพริก น้ำพริกสามน้ำพริก
มีน้ำพริกมีน้ำพริกนะคะแล้วก็มีแก้วน่ารักน่ารักมาให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอขอบคุณคุณพี่ส้มนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะพี่ส้มขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีแต่โชคมีแต่ลาภนะคะปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะตลอดปีตลอดไปนะคะ แม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะเช่นกันนะคะ <laughs> พี่บ่าวแม่แม่ท่านไหนนะคะผ่านมาทางนะคะ บุรีรัมย์เนาะค่ะไปร้อยเอ็ดกับพาน พานสตึกได้เนาะ สารคามกับพานนะคะ <laughs> สุรินทร์กับพานเนาะค่ะแม่จ๋าแวะมาหาสองสาวได้นะคะ แวะมาอันมากินก๋วยเตี๋ยวมากินจิ้มจุ่มเนาะค่ะแวะมาป้อนผลไม้ให้สองสาวแวะมาเล่นกับสองสาวได้เด้อค่ะแม่แม่จ๋านี่สองค่ะสองสาวละอองดาวกับเจ๊คำแพงนะคะแม่แม่จ๋า ฝากแม่แม่นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะจบคลิปก่อนนะคะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์นะคะเตรียมเปิดไลฟ์นะคะ <laughs> เปิดไลฟ์นะคะสมทบค่าสับปะรดนะคะต้นสับปะรดให้สองสาวต่อนะคะฝากแม่แม่ช่วยเมตตาช่วยเอ็นดูนะคะเจ๊คำแพงน้องละอองดาวและครอบครัวด้วยนะคะแม่แม่จ๋า สวัสดีนะคะ สวัสดีครับคุณตากับคุณยายค่ะ บ๊ายบายลองนะสวัสดีสวย เมิน <laughs> เมินแนนนี่เลยบ๊ายบายค่ะแม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋าทุกๆท่านนะคะ